ำกันดอกว่า
เดี๋ยวนี้มันโลเท่าไหร่บูมันสับปะหลังก็ได้
แต่ว่า เอาว่ามันสิเป็นราคาอยู่ที
แพงเดี๋ยวนี้ราคาแพงมันสับปะหลัง
นี่แล้วมันสิคือตลกพวกไอเอ็นน่ะ
เป็นได
คันหอนเซียน สมมติว่ามันขึ้นปีเนี่ยเนาะ
เออ
พวกไอเอ็นผัดไปปลูก
เออ
ไปปลูกคันมันขึ้นเพียงหัวเข้าเพิ่นผัดว่าอ้อยเป็นราคา
ผัดถอนมันจิบัด
ตอนมันถิ่มผัดปลูกอ้อย
ถอนมันปลูกอ้อย
คันคันอ้อยเพียงหัวเข้าอีก
ตัดอ้อยทิ่ม
พอตัดอ้อยถิ่มมั้งสิแหม่
ผัดมาปลูกมัน
มันมาปลูกมันเที่ยวไปเที่ยวมา
โอ้
เอาไปเอามาจะว่าเหมิดนอเหมิดแนว
ก็เลยบ่ได้หยัง
สุดท้ายก็เลยปลูกมันเผานั่นเอง
เอากระฟังแต่มันเว้าในเปียง
เออ โมนั่งไปอย่างก่อนเบาอยู่เดี๋ยวนี้
เอากะว่าสิพาไปให้เงี้ยปลาล่ะ
เอา
ให้อาหารปลาแหม
เอามื่อไรจักเทียอะไรเงี้ยเนี่ยเอาเอาเอาให้มันกิน
เอากะตั้งแต่เฮาไปรอบก่อนถ้าได้ไปอีกแค่เทียบ่แม่นมันตายหรือมันหิว
โอ้ป้าดก็ใส่คักใส่แหน่สันดอกนั่งว่าว่ามันเขาผู้นี้เขาไป ว่ามันไปหน้าซื้อมือว่ามันใหายมันซื้อมือโอ้หลายๆมือก็จังใหายคือมันใหายซื้อมือ มันคือมันบ่มีเวลา
คันเฮาอยู่เฮาก็ได้ซุมื้อแล้วเนาะอันนี้เฮาบ่ได้อยู่แหม
ใหายซื้อมือเลยเนาะ มันก็สิคือคนอยากกินเนาะแม่นบ่
อันโตกินข้าวมื้อละจักเที่ยซั่นน่ะ
เมื่อไรบอกว่าสิเจ้าว่าเมื่อไรจักเทียล่ะ
จังซั่นแล้ว เดี๋ยวเห็นยามใดมีแต่ยำข้าว
เออ
ให้แต่อาหารปลา
เออ
ตักเท่าใดปีแล้วบ่ได้เอาขึ้นมากินจักเที่ยแม่เอ้ย
เอาสุอยากกับแปวกินแม่แม่บ่ว่าเด้ล่ะ
บ่แม่นโตใหญ่ปะโถมือ
มื้อนี้สิไปเอาได้บ่ซั่นพวกโต
อุ้ยแม่แม่นิดเอาปลาขึ้นมาเผาเป็นหยังเฮามื้อ
เอาอัน
ไผสิเอาให้หมู่ตัว
ไฟเสียวไห้อะไรเงี้ยเนี่ยเอา
หมู่ตัวเฮ็ดเป็นบ่ซั่น
เอากลางม่องเลยพ่อแม่
บ่แม่นว่าอั่นลงไปเขาที่ดังแล้วไปเอาได้รู้ได้ป่าน่ะมันต้องมีอัน
เออ
อันเชียงมือเด้
โอ้ยมันคือสิตูใหญ่บักคักว่าเนาะนัดเนาะ
ครับโตบักง่ายหนึงแม่
คันคันมันใต้โดนปาดเนี่ยจังเอาว่า
มันก็
อืม
บ่ได้กินยักเทียแม่นบ่
บ่มีแต่ว่าบ่มีไผกล้าจับกินดอกแม่
มันเป็นหยังบ่กล้า
อืม
มันมันก็คือว่าแหละเลี้ยงมันมาเนาะมันโตใหญ่
ตัวใหญ่บ่
โอ้อันโอ้อันที่ตัวว่าบ่การว่าพาเพิ่นไปสวดดูว่าติ
ใหญ่เลยบ่มีผู้กล้ากิน ว่าพระแม่นว่าพระเพิ่นเพิ่นไปสวดนั่นนะที่ว่าเพิ่นไปสวดเถียงน่ะ
เอาพาเพิ่นไปสวดก็บ่ได้เกี่ยวกับป่าเพิ่นไปสวดเพิ่นทำบุญนาเฮาเฮ็ดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าให้เจ้าหน้าเจ้าที่เจ้าฐานเด้
โอ้ โอ้อันไปเฮ็ดบุญนานสุปีเฮ็ดจังซั่นติ
เออเฮ็ดให้แม่นางโพธิ์ศพก่อนเฮาสิหว่านเขานั่น
ก็เลย ก็เลยย้านบ่กล้า
อืม
เออ
โอ้ยนั่นเลยย่าน
เฮาก็เลยเฮ็ด
อีนั่นย่านบาป
ย้านบาป
โอ้เห็นพาเพิ่นไปสวดทุกปี
แต่ว่าก็แปลกเด้ตาบักต้อมกับอีนิดนอนอยู่หั่นปลาคอบืนเขามาหาหอดบ่นอนเขาก็บ่กล้ากิน
อุ้ย
เขาย่านบาปนั่น
เลยบ่กินจักเสีย
คือมันเป็นน้ำเฮาโยงสายสิญจน์ลงไปใส่สา
แม่นแม่
เอาคือมันสิแม่นจังซั่น
แต่ว่าซุ่มมาหลักเขาคือบ่ย่านบาป
อาซุงมาลัก
โอ้ย มันบ่เห็นสายสิญจน์นั่นแหล้วซุมนี้มันก็สิเห็นตัวเห็นเพิ่นสวดเพิ่นหยังก็สิบ่กล้ากิน
ส่วนนี้เฮาอยู่ตลอดเนาะ
บัดผู้มาลักเพิ่นกล้ากินนี่แหม่ว่าติ
แม่น
อ๋อ ป๊าดคันคันโดนๆเฮาจังเอา มันก็สิโตใหญ่บักคักแหล้วเนาะแม่นบ่
เอาแม่ เอาเงี้ยให้ปลาแล้วเขาเอาไปเฮ็ดหยังต่อแม่ฮะนี่
สิให้หมูโตใส่ปุ๋ยกอไผ่ไหมล่ะ
โอ้ยใส่ปุ๋ยกอไผ่
เออ
ใส่ให้ใส่ขาดเนาะ
ใส่เดือนละเทียโลด
ใส่เดือนละเที่ยงตัวแม่ใส่ปุ๋ยก็ได้แม่คือใส่ดูแท้
ถ้าใส่ปุ๋ยไม่เป็นนอกากสากบ่บุ
ใส่ดูจังไดสุบะไหลเบิ่งที่เฮาใส่ไว้ตั้งแต่เฮาไปรับงานกฐินพุ่น
อยากกินนอไปเลยก็บ่ได้กินนอซากลากอยู่ก็ได้
ใส่แต่ปุ๋ยบ่ได้กินจักเที่ยเนาะ
เอามันบ่ทันไง
ผมว่าท่านยัง
แต่ว่าสิใหญ่
เออ
เลี้ยงไว้ติแม่เลี้ยงนอนไว้
ยามใด
เฮาก็ปลูกให้มันได้หลายๆลำก่อนให้มันได้เป็นกอพอได้เลี้ยงนอเลี้ยงลำมังกรตัว
ติ
แต่ว่าบ่ทันใหญ่บ่ทันใหญ่
เพิ่นว่า คันปลูกไม้เพิ่นบ่ให้กินเด้
มันเอกสิบ่นอหวานปะโท
เออ ก็สิหวานอยู่แล้ว แต่ว่ามันแหงอะบ่ทันได้ใหญ่ตัวมันก็ตายตอนตัวคันเฮาไปสับ
บ่ได้ซับกินจักเที่ยติแต่แต่นั่นมานะ
โอ้ยอย่าเว้าหลายเลี้ยงหมอลำนี่กูปลูกข้าวไว้หลังบ้าน
หึ เป็นหยังล่ะ
พอถ้าพอรอนอได้กลับไปสับ พอรอนอได้กลับไปสับไปมาตายเองแหลง
นั่นบ่ยังจักอันติ
บ่ยังจักเม็ดค่ะ
เป็นแล้วคนผูกคนหดบ่ได้กิน
บาเนียนพักขาก็คือการป่วยหลังบ้าน
ไม่ต้องผูกเป็นหลัก
เอามันผู้ใดสามารถนางอยู่แก้มด่างนางคือบ่นูจัก
เปิดนะ
ก็จะมาเฮ็ดหน้าดีให้ดีค่ะไทเบิ่งหน้าเบิ่งได้เป็นหยัง
เปิดเบิ่งกันนะ
ค่ะฮีเน่แท้
มันสร้างว่าสัญญาณดำกว่าบ้านก็เมี่ยงเพิ่นให้ค่ะ แต่มันมันผู้ใดก็เดี๋ยวนี้
ย้านโควิด
โอ้ย
ป้าดได้ยินเสียงโอ้ยหากินข้อมือจีมันไอหนึ่ง
แม่
ไปหน้าบ่ย้านโควิดติ
โอ้ยโอ้ยออกจังหน่อยแน่นอน
ไปซื้อร้านไหนหมวกสมาใส่ได้ปิดหูปิดตาได้ดีครับ
คือจะมาใส่ได้คักได้แน่แต่บุ
ญาตินาแล
อืม
ย่านโควิดพนักยานให้ย่านค่ะตั้งแต่พินิจกันนั่น
ปิดคักๆกับบ่ขาวตัวหนาแม่นิดเด้อ
เอออดว่าเนี่ยว่าเขาซ้ำหนาพินิจซ้ำก็ใส่ให้ใส่ขาดเอ๊ะ
ฮ้อนคักพี่น้อง
สร้างหันใจได้
อากาศมันร้อน
เดี๋ยวล่ะเอ้ยเฮาต้องตั้งใจสู่กับโลกลายโลกโควิดซอยกัน
แต่ว่าเพิ่นว่าสวดก็เศร้าอยู่เด้เพิ่นว่า
สวดมนต์
อ่า แต่หลวงพ่อเพิ่นก็บอกอยู่ อยู่ในคลิปเนี่ยโอ้ยเพิ่นบอกดีให้ดีค่ะ
เอาตะเกาตะสุปีเพิ่นเคยสวดเด้
อืม
ปีมันมาที่แรกๆกันพระเพิ่นสวดเบ้อทุกจังหวัดทุกอำเภอ มันหายไปเด้
จ้ะ
มารอบนี้พระเพิ่นคือบ่สวดนะ
อันของของไผกับว่าอยู่อันโลกผู้นี้มันก็เกิดมาแต่พัดใดแต่ว่ามันซื้อมือเขาเอิ้นสมัยใหม่ว่าโควิดซื่อๆเพิ่นนางว่าเนาะ
สมัยที่กี้เพิ่นเอิ้นโรคหยังเกาะ
โรคฮา
เออโรคห่าเนาะ
เพิ่นเอิ้นโรคฮาพะนะล่ะ
ที่เป็นประมาณเดียวกันนี่บ่
แต่ก่อนหากรอบ
เอาอันเดียวกันนี่ล่ะมันทางคนละสมัยซื่อๆ
แต่ก่อนนะหากรอบบัดนี้หาบ่กรอบแล้วมันขยาย
บาดนี้แต่ว่าเพิ่นว่าสวดเศร้าอยู่เด้
โลกมันเป็นจั่งซี้เด้
อืม
แต่กี้ก็บ่เคยมีดอกเบาหวาน
อืม
บ่มีจักเที่ยตอนเป็นเด็กน้อยบ่แม่นว่าคนเป็นเบาหวานเออ
ตั้งแต่สมัยแต่แก่ คือมัน
บาดอยู่มาผันว่าเป็นเบาหวานว่ามีมะเร็งไปจังเสีย
คือมารดาคือมันตั้งแต่กี้อันเคียงมือแพทย์มันมันบ่บ่ทันสมัยคือซุมื้อนี้เนาะ
ก็บ่รู้แต่ว่าโลกมันสิสร้างใหม่ขึ้นมาเรื่อย คือจังเฮาสั่งวัตถุต่าง ๆ ที่
อืม
ความเจริญนี่แหมตั้งแต่กี้ทางก็เป็นทางเกียนทางล้อคนยางน้ำปลาเพกปลาพ้อยไปซื่อๆคนก็บ่ป่วย
อืม บ่บ่ผิดคือซุมื้อนี้ อืม
แต่บาดเดี๋ยวนี้สร้างถนนหนทางดีแล้วรถกะเที่ยวดีบันคือเป็นโรคภัยไข้เจ็บมันสิเดินนำทางรถ
จังหวะคือสิจังสามันมาง่ายเนาะ
ทางมันดี
บ่แม่ กะบ่ดอกแม่
นะ
กะบ่ดอกหว่า
จักแล้ว
แต่ก่อนมันก็สิมีอันคนป่วยอยู่หั่นล่ะแม่ แต่หั่นบ่มีโซเชียลเนาะ
โอ้มันมันบ่มีข่าวสารวันทอ
มันก็บ่ค่อย แม่นข่าวสารบ้านเมืองบ่บ่ค่อยถึงกัน
เออ
บ้าแม่นบ่ข่าวสารก็บ่เห็นเป็นดูปานใดแต่ว่ามีอยู่ในตะกี้ว่าลูกลูกบักห่างพะนะ
เออ
มีแตะตูมเฮาปมือนี่เด้
อืม
หน้าไล่บักห่างคันผู้ใดหน้าไล่บักห่างนี่ไปเว้าสาวก็ไม่ผู้ใดอยากเว้านำเด้
บ่เว้าหลอนผู้ให้
เออ ผู้ง่ายเด้หน้าไล่บักห่าง
แม่นอันอิหยังก็สุอีสุอีใสน่ะบ่แม่
เออมันบ่เศร้าง่ายเด้ว่าติ
นั่นล่ะก็มันบ่เป็นอีสุยใส่เพิ่นเอิ้นว่าไล่บักห่าง
อืมอืม
ตะกี้ มันตุ่มใหญ่เด้ มันเลิกเด้
เออ
บาดนี้ต่อมากะกะมาเอิ้นว่าโรคฝีดาษ
อืม
เออ
โรคข้อตีบไปจังซี่
มันมันมันเดี๋ยวนี้เขามาใส่ไม้เบิดเลยเนาะ
เขาก็ได้ฉีดวัคซีนเบิดเด้
เออ
ก็มีวัคซีนวัคซีนแก้โรคบักฮางก็มีหมอเพิ่นก็หามาก็เศร้ามาเด้โรคบักฮางต่อมามาโรคอันอีสุกอีใส
อืม อืม
อีสุกอีใสนี่ก็มียาวัคซีนฉีดให้เด็กน้อยก็เศร้าเด้
อืมอืม
เศร้าไปเพิ่นก็ได้ยามาแก้บัดต่อมามาเป็นโรคอหิวา
เออ
อหิวาตายโอ้ยเนียดน้องกองกาด
ไอ้ที่ว่านี่ขี่ขาว
จนเออจนได้ง่ายหนีจากบ้านผู้ใดมันติดกันแปดกัน
นานเอ
เออได้ย้าย้
บาด
ยมันก็แม่อืม
ได้ย้ายบ้านหนีเนาะ
เออบาดนี้
ไอ้นี่ว่าเนี่ย
ก็มีวัคซีนมาแก้ขาเชื้อยาขาเชื้อมีมาดิ
อืม เออเออ
บัดโตมามันก็มีมาไขวัดนกก็มียาขาเชื้อมาอีก
เนี่ยก็ยังมีอยู่ว่าติ
นั่นล่ะ
ไอ้วัดใหญ่ไข่วัดเลี
บัดบัดโควิดเนี่ย มันคือบ่ท่านมียาพอสิมาแก้ได้
อืม
ได้มาแล้วก็ได้ยินว่า ฉีดเพราะท่านทั่วถึงให้มันเป็นจังไดนี่โควิด
แต่ว่ามาฮอดเฮาสิเฮ็ดจังไดอยู่สิบ่เป็นแนวอยู่
นั่นแล้ว
แต่ว่านานมาหากะ แต่ว่าเพิ่นคือบอกให้กินกระชายล่ะคือจ้ะ
แม่แม่นก็ใช่
ขิงติ
โอ้
เออกิน
ก็ใช่
กระใช่กระใช่
ดีก็ใช่
กะกระชาย
ไม่ใช่น้ำยา
แก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับมาเอิ้นกินกระ กระชายขาวเขาว่าที่ใส่น้ำน้ำขนมเส้นน่ะ
น้ำพนุสิ
หมอหมอยุจุฬาน่ะเขาว่า
ไม่ใช่โดด
โรงพยาบาลจุฬามาเห็นนี่เนี่ยเขาบอกเขาบอกให้
มหิดลมหิดลมอ
กระชายอีก
ที่เขาให้กินกระชาย
มหิดลก็ใช่
โอ้ยคันกินกระชายเศร้ามันก็สิเป็นคาละมันกระชาย
อัน
เศร้าลอย
เอาสิบ่ได้หามาปลูกซะติ
อัน
โอ้ยเศร้าโลด
มารดา
อย่าบอกให้แม่ฟังเด้อว่าเดี๋ยวแม่หามาปลูกเอง
มารดาอันเขาเขาสงวนไว้และเด้
ฮะ
โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเขานัดไว้เล้ย
โอ
เพราะว่า
เขาเจอลิขสิทธิ์แล้ว
คุณไม่ต้องตกใจพะนะนางอ่านเบิงเนาะเพราะว่าเขามีกระชายขาว
เออ ไม่
กระชายขาวที่ใส่ขนมจีนเพิ่นบอกคักปานนั้นเด้หมอน่ะ
เจ้ โอ้
นางเลยว่าป้า
เมื่อไหร่
ดมาดีคักแต่หมอ
เอากลับมาตาหน้านี่เขาไปซื้อมากิน
โคราช
อีหลีพี่ผ้าเขาบอกเออ
กินไว้เลย กินกันไว้
ไม่ต้องตกใจมันว่าเขาว่าบ่ต้องกลัวว่ามันมันสิเป็นอหย่างเพราะว่า
กินแก่ไปเลย
ยาเขามีอยู่
ถ้าตก
เขาว่าจังซี่
ขนมเสร็จตลอด
เขาเขาแนะนำพุ่นแล้ว
โอ้ยมันต้องซื้อมากินกับปนเลย
นั่นล่ะเขาให้กิน
ตลอดเลย แม่นบ่ล่ะ
เขาเขาเขาปั่น
เอามันนี่อย่างไงเนี่ย มันนี่อย่างงวนด่างอ่ะเดโอโอ้ย
โอ้
โอ๊ย
นั่นน่ะ
ตกรถเขา
ว่าแม่นนั่นนะนี่ล่ะนั่งกันเลยว่าโอ้ไม่ต้องไปตกใจแล้วเขายังว่าไม่ต้องตกใจ
แล้วคนแล้วคนเขากับปันกินน้ำมันตัวแม่
นี่น้ำกระชาย
ตำใส่บะฮุ่งกับแซ่บอยู่
แม่นครับ
เขาให้กิน
โอ
ตำหัวได้แม่
้ คืออยากกินอยู่กับกับบนกับตำกุ้งร่องเบิงบัด
เพราะตำใส่มันแซ่บตัวแค่หัวแถลง
นั่นแหละเขายังให้กินเขาเอินกระชายขาวนะคุณตา
ถ้ามันแก่ได้
ก็ตำใส่บะฮุ่งเลย
หมอหมอนั้นเขาเอินกระชายขาวจ้ะ
โอ
เขาว่าก้ระชายขาวที่เราใส่ขนมจีนนั่นแหละกินเลย ไม่ต้องกลัว เขาก็ยังว่าได้เรา
คันว่าก็คักกับโสมีสารนี่แหละ
คือประเทศไทยเฮานั่นน่ะมันอย่าบ่อึดบ่อยากไม่ต้องตกใจ เขายังวางสันเนาะ
เรา
หมอดีผู้งามผู้งามหมอผู้เว้านี่ก็ได้
เดี๋ยวนี้บ่มีเตียงสิไว้คนป่วยเดี๋ยวนี้บ่ตกใจจังใด
นั่นล่ะเขาให้กินเลย
เขาหาเตียงสิไว้ก็บ่มีเดี๋ยวนี้ทั้งกรุงเทพพุ่นน่ะ
ตั้งแต่โควิด
จังว่าใครเฮากินไว้
ตั้งแต่โควิดบ่มากก็หา
แต่ว่าซุ่มเฮาอย่านอนอักอยู่ในห้องออกมาตากแดดโลด
แม่นอยู่
มันจังค่อยตายโรคโควิดมันมันตายแดดเด้
แขนขาได้ดิ
มันยันมันยันความร้อน
เออ มันย่านความร้อนนี่เขาว่ามันอยู่ได้แค่
อย่าว่าแต่โควิดนะแม่
ไม่แม่
แค่สองชั่วโมงฮะ
ไม่แม่ สิว่าตายทั้งคนทั้งแดด
เอาคันมันร้อนคักก็เข้าห่ม
คนที่ตายก่อนโควิด
เออห้ามกระแลนค่ะ
ป่านนี้เฮาก็ออกไปตากแดดยุ่งสิแล้ว
อืม
มันจังค่อยกันโควิดได้ภาษานั้นสิส่วนพวกตัวไปหน้าดือเนาะ
คอดคอด
ฮะ
อันอันนั่นอันข้าวหนมมันนั่นอยืนหันมานี่ก็มาให้แม่ว่ากันกินเนี่ยก็ยี่อันนั้นเดี๋ยวห้ามันนั่นก่อน
ลงยัง
นั่นน่ะอยู่ในถุงนั่นสามสามอันแม่บ่ค่อยมัก
ขนมอีหยัง
เค้ก
ขนมปังนี่บ่
กินแม่กิน
เค้ก เอาเจ้านั่นแม่กินค่อยค่อยตาใส่สิเดนี่ที่จริงมันเป็นกล้องกระดาษในลูก
อันนี้แม่เอาอย่างนี้
เป็นกล้องกระดาษหรือเทเทใส่
เออ อันอันนั้น
เดี๋ยวว่า
กินโลด
ใกล้จอกินโลดก็ไม่มู่เจ้าละเพราะบ้าน
ขนมเอียง
เอาก็ยังมาเค้ก
เค้กโอ้
เออค่อยเลยตักออกจากมันเป็นกล้องกระดาษไงค่อยเรียกว่าเอา
เค้ก
ว่าขมุน
ค่อยเรียกว่ามันใหญ่โพดค่อยเลยเอาซ้อน
กินลองเบิ่งโลดล่ะ
ขมุนปานเตะ
ตัก
บ่
เอ็ด
บ่ต้องถามซื้อมันกินเบิ่งสักก่อนมันจังสิรู้จัก
แพงแต่ในอีหมอนี่เรียซื้อมานะ
ที่เปิดก่อน
อีหมอนี่มาเมื่อคืนนี่มันเลยเหลืออยู่สี่ก้อนแม่เลี้ยวมาสามก้อนเลยตักเอา
มันเละ
แม่ตักเอามันบ่ได้นั่นตักไปเล็กน้อยซึ่งมันแม่บ่มาคันมันมีอัน อันนั้นละบ่มาเป็นขนมปังขนมหยังบ่เคยมักจักเที่ย
อืม
คันสิเอาไว้หันยานหมดจองสิแหม่
ผู้เขามาให้เขาสิเครียดเด้ล่ะอย่าบอกว่าบ่มา
แซ่ บแซ่บ
เรียบครับ
บอนบอนมันก็นั่งก็บ่นั่งก็เว้าแต่ใด
ถ้าเขาได้ยินบัดสิว่าอั่นโอ้ยกูแรงกูไปให้แล้วมันว่าเราบ่มักมาเสียใจแท้
เนี่ย
แล้วก็มาให้หมู่หมดห้องนั่นล่ะ
เนาะ ก็ว่าเฮามักอยู่ล่ะแต่ว่าเฮาอิ่มแล้วหมู่โตกินต่อสักก็ว่า
โอ้ยสะทางสิว่าไม่ดอกกัน
เออ
แม่มักอยู่แต่ว่ามันทางอัน
สายเลยแม่สายเลยแม่ออกไปทั่วโลกแล้ว
เออ แม่มักอยู่มันทางกินเรามันสิอ้วนนั่นแหม่เออ
โอ้
มันสิอ้วน
แก่ครับ
แม่ย่านแม่อ้วน
แต่
ได้แล้วมุกตะลงเนี่ย
กะวางสิละ
ตั้งแต่บ้าน
ได้แล้ว
บ่
กินมันก็อ้วนละแม่ก็สิว่านี่แหม่แม่ก็เลยซื้อเอาไม้มุดโตให้หมอหนึ่งมันเอามา
กูได้ตุ๊กตา
เอ้า
มันก็ไม่กินมาสุคนละบ่มาให้ผู้นั้นผู้นี้ดอก
ทอง
ฮอดใส่แล้วล่ะฮอดใส่แล้ว
ทาพระ
ถ้าพาจอดแห่งโลกนี้
สิไปหยัง
สิเฮ็ดหยัง
เอาหาผู้เบา
โอ้ยกูมานายหาตาผู้บ่าวแต่นะบ่ย่านโควิดนำเขา
ว่าผู้บ่าวบ้านใดสิมาอยู่นำบ่ฮู้
มันเหมือนก่อน
บ่แม่นอ้ายขายพวงมาลัยอยู่
ติดโควิดนำเขาเด้อ
อืม
ผู้บ่าว
ว่าจะว่าพระบ่าวทะรุ่น
ผู้บ่าวซุมื้อบ่แม่นว่าสิไปเว้านำกันได้ง่ายๆเด้ล่ะ
มันแม่นกล้องอันกล้องกระดาษใหญ่นั่นแม่ก็เลยบ่อันนั้น
ต้อง ต้องต้องสืบประวัติดีๆเด้
เขาอันนั้นก็มีเด้นั่นอันไอ้นั่นอีหยังก็
บางเที่
กล้อง
คือคือใส่กรอกกันไหม
หาเขาขามมาตั้งแต่
เรื่องกล้อง
ในกล้องนั่นก็มีอันในกล้องนั่นมันใกล้จอ
นำพ่อใหญ่มินอองไลน์
ขามมาจากอันนั้นพม่าบ่
เอาไว้หน่อยแม่
หวายหามาแต่พม่าหนีตายมาก
กูอิ่มแล้วเด้อ
มันสิยากเฮาเด้
ผู้บ่าว
เอาเจ้าภาพใส่ก็แม่มาจ้างบ้านหยังก็มาจ้างเขาเจ้า
ผู้บ่าวซอกก่อน
เจ้าภาพอันอำเภอกระนวน
บ้านหยังเหรอ
บ้านนาคำใหญ่บ่แม่นติโตตัวเป็นผู้เขียน สัญญาแม่
บ้านโคกบ้านหน้า
มือใดนี่
มื้อเช้าอย่าว่าบ่ได้ถ่ายไว้
บ่แม่น แสดงมือใด
แสดงวันที่สองมกรา
วันที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งบ่แม่นติ
สองมกรา
หกสี่เฮ้ออันบัตรหยังมาแต่
วันที่หนึ่งเหรียญอยู่อำเภอบ้านเก่าเจ้าของละลาเขาเรียกว่าคนบ่
หกห้า
เช็คใบอันเขียนไก่จะภาพเขียนเอาเนาะเจะของบ่เขียนเลย
เดี๋ยวจะเรียกพูดไหม
มานายคนหลายแต่เนาะมานายลูกกูจะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แม่
หืม
ปีนี้มันคือมาโดนแต่โควิดมาแตะโมกราจนฮอดพฤษภาคมเมษา
อันนั้น
งานน่ะมันเข้าบ่เศร้าจักเทียแต่ว่ามันเห็นบ่ได้ไปรับ
อันบ่ได้ไปสิเดล่ะงานน่ะมันเข้ามาตลอด
อืม เขามาเรื่อยเรื่อยอยู่งานเป็นตะเลตูนเจ้าภาพอยู่ แต่ว่ามันเองมาค่าโควิดนี่แหละบ่ได้ไปรับ
พี่หนามันสิเหมือนบ่หนอ
บ้าพระจันตูมก็เป็นนายกครับอย่าง
เนาะสิเอามาฉีดแม่นผู้รับตับใหม่พุ่นเนาะ
เอาตัวว่ากระชายมันดีเนาะ
เออกระชายเนี่ยกินไว้เลยเฮาไปนี่เฮาไปซื้อเลยเฮาตลาดบ้านไผ่
มันบ่ยากตำใส่โคกม่องจัวจัวแล้วก็เอามาปั้นน้ำ
แม่ ปีหน้าจะว่านเขากับว่านกับไส้ซะหน้าน่ะ มันจะรักษาโควิด
อืม
แม่นี่เขาสิพาเฮ็ดกระชาย
อืม กระชายขาวเนี่ย แต่
ขาโควิดแม่
แต่ว่าเขาเขาสิเฮาปลูกบ่ปลูกมันสิคือซ่าบ่หนอเขาก็ว่าเขา
นะ
มันสิมาจับอีก
ก็นั่นไว้แล้วเด้เขาเขานั่นไว้แล้ว
เขาโยลิกสิทธิ์ของประเทศไทยไว้ซื้อดอก
วอ
เจ้
ไม่มาฮิโดนจบเป็นของไทยเรียบร้อยแล้ว
นั่นแล้ว
ยา
นี่คือจ่าซื้อปลูกได้
เป็นของประเทศไทยไผปลูกก็ได้ก็ซื้อน้ำเพิ่นมาปลูกเอาตัว
เออเขาก็เขามาปลูกกิน
มา
เออขัน
ซิเนาะ
มาหาอะไรไม่ฮิโดนจบเลย
บ่จดประเทศอื่นเขาไปนี่จากมันตัวเนาะ
แม่นอยู่
ผู้ใดอยู่
ไอ้หยังเฮีย
คันมันเว้าตามตำราเนาะกระชายนี่มันก็เป็นยาคันคันนั้นเขาจะเอิ้นโสมน้อยเด้
ผู้ใดพาตั้งสมหน่อย
สมไทย
สม
โสมน้อยของคนไทยแต่ว่าคันอยู่ประเทศจีนเขาสิของเขามันมีรุ่นดีกว่านี้เขาก็เอิ้นโสมโสมนั่นมันเป็นนั่น
สมเล่าวสมอีสาน
อุบัติเหตุ
ตกมาเป็นประเทศไทยมันเป็นโสมน้อยเขาเอิ้นโสม
อุบัติเหตุ
โอ้แต่ว่าเขาเอิ้นกระชาย
น้อยเขาบ่ได้เอิ้นกระชายคือเฮา
แม่นบ่เหรอ
แต่เฮาเอิ้นกระชายคันเขาก็จะเอิ้นโสมน้อย
เขาเอิ้นให้มันซื้อมวน
โอ้ยขอนแก่นกันรถติด
อุบัติเหตุนะ
มัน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 
เขาเอิ้นให้ซื้อมวนแม่นบ่
แม่มึง
จะว่าด้านว่าเรียบเถอะ
คนสิไปหยังล่ะมันจะมาหายมาขาด
จังหวะ
เขาก็ไปเขาไปนี่ล่ะ
อืมป้า
ก็แล้วแต่ไผสิอยากไปหยังล่ะเนาะธุระอยู่น้ำเขานี่
โอ้ยแจ
เขาสิสามารถไปถามได้เบิดทุกคนปานนั้นติ
แจมันสับปะหลังเดนมาด่านั่น
แม่
อ้า
จอดรถจะข้ามจะรู้ไปถามว่าเขาจะไป
กูละนายไว้ย
เออ
สิให้ถามมึงเบิดทุกคนว่าเจ้าสิไปหยังซั่นแต่นี่ฮอดมื้อแลงก็สิฮอดบ้านไผเป็นบ่
เออคุณแม่เมืองบานเนี่ยบักคักเลย
แต่แต่ตำแต่แต่ตำรวจอันอันตั้งด่านเนี่ยยังถามบ่หมดทุกขั้น
เออ
อืมพวกล่ะเอารถติดบักคักเลยเนาะเอ้ย
พูดมึง เอาให้มันอุบัติเหตุทางหน้าเฮ้ยเป็นยังไง
ผู้ใดผู้ใดจอดบักคักเลยมีแต่บักคันใหญ่ๆเลยน่ะนะ อืม
คันนี้มันสิแก้มันลงโคราชตัวนั้น
ตามกันติ
อืม
มันลงโคราชเด้นั่นเดี๋ยวนี้มันโลเท่าไหร่บูมันสับปะหลังก็ได้
บ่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 ตามกันดอกอะ แต่ว่า เอาว่ามันสิเป็นราคาอยู่ที
แพงเดี๋ยวนี้ราคาแพงมันสับปะหลัง
นี่แล้วมันสิคือตลกพวกไอเอ็นน่ะ
เป็นได
คันหอนเซียน สมมติว่ามันขึ้นปีเนี่ยเนาะ
เออ
พวกไอเอ็นผัดไปปลูก
เออ
ไปปลูกคันมันขึ้นเพียงหัวเข้าเพิ่นผัดว่าอ้อยเป็นราคา
ผัดถอนมันติบัด
ตอนมันถิ่มผัดปลูกอ้อย
ถอนมันปลูกไว้
คันคันอ้อยเพียงหัวเข้าอีก
ตัดอ้อยทิ่ม
พอตัดอ้อยถิ่มมังสิแหม่
ผัดมาปลูกมัน
มาปูมา
มันมาปลูกมันเที่ยวไปเที่ยวมา
โอ
เอาไปเอามา
้
ก็เลยบ่ได้หยัง
จะว่าหมดนอหมดแนว สุดท้ายก็เลยปลูกมันเผานั่นเด้
เขาก็ฟังแต่มันเว้าในเปียงว่าขันย่ำเกี่ยวเขาผมกะบวช
เออ เออ
พะนะเกี่ยวเขาแล้วผมกะศึกพะนะบานี้
ลำหน้า
บานี้ขันฮอดย่ำดำหน้า ผมกะบวชอีกพะนะ
เออ
ขันดำนั่นแหละผมกะศึกพะนะบักเอ็น
เออ
มันกะเสียจังสันก็ปลูกอ้อยก็ปลูกมันของมันก็เด้อ
ขอเช็ดชั่วเนี่ย
จังว่านั่งก็คือจะขวนั่งก็เคยถามไอ้เขียนอยู่ไอ้เขียนแฟนเรา
เออ
เขียนนั่นมุเจ้าด่ากันจักเถียบอกกับไปเอ็นบ่ได้ละนานนี้มันน่ะว่าของสิเนาะไอ้เขียน
เออมันยังเว้าย่อยๆเนาะ
เออบ่ได้ละนานนี้เอาสุบ่เคลียร์ด้วยกัน อันเลี้ยงบ้านพ่อเฒ่าตอนเราป่วยน่ะเราอยากกินนั่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาสร้างเว่าพื้นคนออกซื่อแถวนี้
กินลาบมาบ่มันแม่นอีหลีบ่
เอาผู้ใดกินลาบมาบ่เป็นหยังค่อยไปกินกากินลาบมาบ่
แม่นแม่นอยู่นาว่ะ เอาพอใหญ่ละป่วย พอพอเฒ่าเล่าแม่พอไอ้เขียนเนี่ย
เออ
นั่งหัวข้างข้างนั่งว่ามันแม่นอีหลีตีเขียนแม่นอยู่จ้าพะนะ
เอาจะได้กล้าขามาบ่มาลาไปกันกิน
ตัวละเนาะบ้านนี้พอไอเอ็นแล้วก็เขาเราเป็นตัวตลกลองเป็นแต่อยากหัวเนาะ
เพราะ เจ อยากให้เศร้าติ
อยากให้พอเศร้า
งานปิดแมสแล้วนั่นตรวจโควิดมั้ง
อยากกินงูจองอ่างไปจังสี่แหม
นี่อ่ะ ครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้อง
ว่าคันเป็นรถบัสเขาออกไปเด้อ
แต่เสียดายโทรกันยังไง
เลยครับผมที่ติดตามอ่าช่องเพจบ้านรัตนศิลป์อินตาไทยราชขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆสู่กับโลกโควิดต่อไปเด้อพี่น้อง
ไปพอกันอยู่ไปพอกันอยู่ศาลหน้าอีก
ครับผมพอกันยุสาหน้าครับผมครับพอกันยุสาหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
อ่า